สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal สวัสดีกับ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาเก็บสันไทพี่น้อง เก็บสันไทมื้อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนาะครับเนาะ ผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์ หลังจากที่ลมหัวกุด หรือว่าพายุงวงช้าง งวงช้างเนาะครับเนาะ ได้ทำความเสียหายพี่น้อง อ่า โกดังฟางคอกงัวพ่อใหญ่กานต์ หลังคาเปิดออกเบิด ผ่านไปได้หนึ่งอาทิตย์ ยังบ่ทันมีความคืบหน้าหยังอยู่พี่น้อง ในส่วนของการซอยเหลือ ในส่วนของภาครัฐนะครับนะ อ่า เพราะว่าผู้นำชุมชนกับเทศบาลเพิ่นก็ได้ถ่ายรูปไปเรียบร้อยแล้ว เอาข้อมูลไปเบิดล่ะ ตั้งแต่มื้อแรกพุ้นละเนาะครับเนาะ ตั้งแต่มื้อแรกพุ้นละ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปก็ยังบ่ทันมีความคืบหน้าหยังอยู่ จักเพิ่นจะซอยเหลือหรือบ่ซอยก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ ถ้ามีการซอยเหลือปกติช้าอยู่บ่ หรือว่ามันเร็วกว่านี้ หรือว่า อ่า ในส่วนของการซอยเหลือเนาะครับเนาะ มันจะช้าจะเร็วพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ฮู้ เพราะว่าอาจจะผ่านขั้นตอนในส่วนของกฎระเบียบของเพิ่น ข้อกำหนดของเพิ่นต่างๆ แต่ว่าถ้ามันช้าโพดมันก็จะบ่ทันการ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ทางอำนาจเจริญฝนก็ตกหลายเติบ เฟียงก็เสียหายเพิ่มแล้วบัดนี้ เฟียงพ่อใหญ่กานต์ก็ฝนโดนฝนแล้วบัดนี้ โดนฝนฝนห้ำหมด เฉพาะข้างหน้านี่ แต่ว่ามันก็บ่หลาย เพราะว่าส่วนมากแล้วข้างหน้านี่พ่อใหญ่กานต์เอาออกไปแล้ว เอ่อ ออกไปขายนำข้างหน้านี่ แต่ว่าเหลือแต่ข้างหลังเพิ่นโกดังก็ยังเต็มอยู่ ฟางเนาะครับเนาะ ฟางอัดก้อน แต่มีแต่ข้างหน้านี่ละ บ่กี่ก้อนนะครับเนาะ อ่า สักร้อยก้อนนี่ละที่โดนฝนห้ำอยู่นี่ ก็ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็คิดว่าถ้าหากว่าทางเทศบาลหรือว่าทางผู้นำชุมชน ได้ส่งเรื่องขอความช่วยเหลือมา พ่อใหญ่กานต์ก็เลยว่า เพื่อเพิ่นช่วยเหลือน่ะนะ เพื่อได้สันไทมา หรือว่าได้สังกะสีมาจังซี่นี่ ได้หยังก็ได้เนาะครับเนาะ อ่า ก็จะพอได้หาคนไทบ้านเขา พี่น้องเขา เอ่อ พี่น้องมาซอยมุงซะก่อนน่ะนะ แต่ที่นี่ก็นึกว่ามันจะบ่ช้าปานนี้น่ะนะ ก็นึกว่า สองสามมื้อ สี่ห้ามื้อ หกเจ็ดมื้อ อ่า หรือว่าอาทิตย์ อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองละพี่น้อง เอ่อ อาทิตย์ที่สองละ ก็เลยรออยู่นี่บ่นี่ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็บ่มีเงินซื้อสันไทมามุงนี่แล้วเนาะครับเนาะ ไม้ก็จะตีโปะตีปะขึ้นมุงซะก่อน เพราะว่าให้มันผ่านปีนี้ไปซะก่อน ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยหาไม้หาหยังมาเติมเอาบัดนี้ เพราะว่ามันเฮ็ดหลายมันก็บ่มีเงินเนาะครับเนาะ ก็จะหาแต่มีเงินเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขานี่ละ อ่า พอหาได้อยู่เนาะครับเนาะ อ่า เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเพิ่น ทีนี้ก็รอภาครัฐ ในส่วนของภาครัฐ แบบนี้สอบถามผู้รู้เนาะครับเนาะ สอบถามผู้รู้ หรือว่าสอบถามในส่วนของเรื่องการช่วยเหลือในส่วนของวาตภัยหรือว่าลมหัวกุดนี่ เอาเถียงที่เฮ็ดแบบมาตรฐานแบบนี้ เพิ่นมีการช่วยเหลืออยู่บ่หรือว่าเพิ่นบ่มีการช่วยเหลือฮะ พ่อใหญ่กานต์ก็บ่ฮู้ ไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อ ปกติแล้วถามเทศบาลเทศบาลก็บอกว่ามื้อนั้นที่เพิ่นมานั่นเพิ่นก็ว่ามีการช่วยเหลืออยู่ แล้วถามผู้นำชุมชน เอ่อผู้นำอีกตำบลหนึ่งเพิ่นมาบอกให้ฟังว่าส่งเข้าการปกครองเด้อมันคนละส่วนกับในส่วนของเทศบาลเพิ่นก็จะมีส่วน หนึ่งนะครับเนาะมีส่วนหนึ่ง อ่ามีการช่วยเหลืออยู่แต่ว่าผู้นำชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็พ่อใหญ่กานต์ว่าเพิ่นน่าจะส่งแล้วบ่หรือว่ายังบ่ทันได้ส่งหรือว่าส่งแต่เทศบาลก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวต้องไปสอบถามเพิ่นอีกเที่ยนึง แต่ว่าทาง ผู้นำชุมชนบ้านอื่น เพิ่นก็แนะนำอยู่พี่น้องเพิ่นแนะนำอยู่ให้ผู้นำชุมชนบ้านเฮาหรือว่าผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาเนี่ยส่งเข้าไปฝ่ายปกครองเด้อเพิ่นว่าศาลากลางว่าซั่น แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันเจอผู้ผู้ใหญ่บ้านอยู่นะเดี๋ยวถามผู้ใหญ่บ้านซะก่อน ว่าเพิ่นไม่มีการช่วยเหลือบ่น่ะนะเพราะว่ามันเสียหายมามันว่าหลายมันก็บ่หลายว่าน้อยมันก็บ่น้อยเด้พี่น้อง อ่าซ้ำนี่ก็สันไทย รวมค่าแรงรวมหยังแล้วก็เป็นหมื่นคือกันเด้นี่ ซ้ำนี่พี่น้อง นี่ เบิ่งติล่ะแต่ว่าสันไทยมันใส่บ่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามัน มันมันฉีกมันขาด เออมันฉีกมันขาดมันบุบมันบี้เบิดล่ะเบิ่งติล่ะเบิ่งหูติล่ะนะ แบบนี้นะครับเนาะลมเอามานี่มือมือที่ลมมานี่พุ่นน่ะ อันนั้นก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ แต่ว่าพุ่นน่ะไม้นาซีไม้ไม้ไม้ข้าวไม้สะยั่วไม้แปะไม้คือมันอยู่พุ่นหมดเลยนะตกอยู่ไห้พุ่นสันไทยนี่อยู่ไห้พุ่นไห้เทิงๆพุ่น อ่าอันนี้เก็บมานะครับนะ ให้พ่อลุงเพิ่นให้ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาซอยเก็บมื้อนั้นเพิ่นก็มาซอยเก็บอยู่ อ่าเพิ่นก็มาซอยเก็บอยู่ ทีนี้ก็ประสานงานไปทางผู้นำชุมชนประสานงานไปทางเทศบาลก็ ตอนนี้นี่ยังบ่ทันมีข่าวมีข่าวหรือความคืบหน้าอีหยังเลยนี่ บ่บ่มีเลย ก็เลยสอบถามผู้รู้เนาะครับเนาะสอบถามผู้รู้ว่าถ้ามีการซอยเหลือนี่ มันโดนปานใดฮะ พ่อใหญ่กานต์อยากรู้จะได้เตรียม อย่างอื่นไว้น่ะนะ จังซั่นพ่อใหญ่กานต์ก็ได้หาผ้าหาหยังมาคลุมไว้ซะก่อน เนาะครับเนาะหรือว่าเพิ่นจะบ่ซอยบ่หรือว่า เพิ่นซอยอยู่แต่ว่าเป็นเดือนเป็นปีพุ่นบ่หรือจะได้ มันจะไปทันการเนาะครับเนาะ เกษตรกรไทยบ้านหรือว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันแต่ว่า คณะกรรมการเพิ่นว่ารอคณะกรรมการคณะกรรมการกับไทยบ้านเฮานี่แหละที่เพิ่นที่เทศบาลแต่งตั้ง ให้ไปอยู่ข้างในให้ไปอยู่ในส่วนของ อ่า อ่าคณะอนุกรรมการนั่นคณะกรรมการเพิ่นน่ะในเทศบาลน่ะ อ่าก็มีไทยบ้านที่เพิ่นเคยเฮ็ดงานเป็นผู้นำแน่หยังแน่นั่นล่ะ อ่าผู้รักบักใหญ่นี่แหละเนาะครับเนาะ แต่ว่าสอบถามความคืบหน้าล่ะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เข้าไปเด้บ่ทันได้เข้าไปพิจารณาหยังอยู่เอ้า ปานนี้แล้วเนาะครับเนาะก็คือซ่าแน่ๆพ่อใหญ่กานต์ว่า อ่าไผฮู้ก็ ตอบคอมเมนต์พ่อใหญ่กานต์แน่เด้อ หรือว่าพ่อใหญ่กานต์จะต้องไปยื่นเรื่องหม่องใดนะครับนะ ให้มันเร่งรัดในส่วนของการเฮ็ดการเฮ็ดงานในส่วนของข้าราชการ หรือว่าการช่วยเหลือแบบนี้นะครับเนาะ เพราะว่าเฮาจะเสียหายไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมารออยู่นี่มันบ่ไหวเด้เนาะ อ่า ถ้าหากมีการช่วยเหลือก็คือช้าเนี่ยนะ พ่อใหญ่กานต์ว่า เพราะมันผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองแล้วเนาะ อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองแล้ว อ่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ